คราวนี้เรา เข้าในถ้ำของ เหมืองแร่เก่านะครับระยะทางประมาณ70 เมตร นี่เป็นอุโมงค์เหมืองแร่นะครับ
มันมี ลมเข้าออก
มีออกตลอด
ตอนนี้เขาขุดทอง มีที่มีลมเข้าออกได้
อันนี้จุดเทียนแล้วก็ปล่อยไปหมดเลยใช่ไหมฮะ กำลังเดินเข้าอุโมงค์ขุดเหมืองแร่นะครับ อันนี้ผมเพิ่งรู้ว่า มีตรงนี้ด้วย
อันนี้เพิ่งจะเปิดมาได้3 เดือนนะ
โอ้เพิ่งเปิดได้3 เดือนนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ผมก็พาเที่ยวได้3 เดือน เพราะผมเป็นคนเดินเข้ามาสำรวจเองนะครับพาลูกค้าเข้ามา
โอ้ครับ คนที่นำเที่ยวตอนนี้เนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่เป็นชาวบ้านที่อยู่ใน วีล็อกนะครับเป็นขึ้นมาสำรวจ แล้วก็เลยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ครับจะจุดเทียนไว้ตลอดทาง น่าเที่ยวครับน่าเที่ยว
มันดูลึกลับ
การเที่ยวถ้ำเหมืองแร่นี้ต้องใส่หมวก safety นะครับ เนื่องจากหินด้านบนจะกระแทกหัว ได้รับบาดเจ็บได้
อันนี้ห้ามชนนะพี่มันเป็นเสา หินมันมีรอยร้าวเฉยไอ้นี่มันก็เอา
หัวก็ยังไม้มาค้ำ
ไม้มาค้ำแล้วก็นี่ก็หินเรียงไว้ก็คือ เดินเข้าไปถ่ายรูปได้เดี๋ยวผมติดไฟให้ก่อนห้ามพิงห้ามชนแค่นั้นครับแล้วระวังศีรษะเวลาก้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหินเรียงเหมือนกัน ห้ามพิงครับห้ามพิงครับโอเคเดี๋ยวผมจุดเทียนให้ก่อน
โดน
หินอะไรนะฮะ เขาเอาหินมาเรียงไว้แบบเป็นตัวค้ำผนังอะ
เนี่ยครับหินเรียงไว้ เนี่ยครับผนังค้ำหินไว้
อ๋อค้ำผนัง อ๋อไม่เห็น
ห้ามชน
เนี่ยอ๋อถ้ำ
อ่ะ
อ๋อ
ถ้ามาเองบางคนก็ไม่รู้
อ๋อใช่
เขาจะ
อ๋อ
เขาก็จะพิง
จับเสานู่นจับนี่อันนี้พิงมั่งอะไรมันก็ถล่มได้
มันเป็นรอย
มันเป็นผนัง
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ส่วนของหินใน
เดี๋ยวจุดเทียน
เหมือนกับเมืองทั่วไป อืม เมืองทั่วไป ถ้าเมืองใหญ่เขาจะค้ำยันตลอดใช่ไหมเคย
ครับ
อันนี้มันเริ่มเขาก็เลยเอามาค้ำ
ทางที่เดินเข้ามานะครับ
แล้วก็เดี๋ยวพี่เข้ามาถ่ายรูปฝั่งนี้ได้ครับ
ครับ
เปลี่ยนไปในโคลาน
ครับ
เดี๋ยวเดินเข้าไปก่อนก็ได้พี่ ไม่ได้ มันไปได้อีกแต่อันตรายครับ เห็นไหมครับ มันเป็นช่องไปอีกแต่เข้าไปแค่นี้พอ
ปีนได้ เขาเรียกอะไรต้องมุด
มีคนมา
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวบอกเขาได้
อันนี้มันเป็น
ไม่มีหมวกอันตรายครับผมไม่รู้หรอก เป็นแร่พี่ เป็นบุกบุญแสง พี่ถ่ายรูปห้ามเปิดแฟลชครับห้ามเปิดไฟฉายด้วย ใช้โหมดกลางคืนจะสวยมากพี่ปิดแฟลชปิดไฟฉายแป๊บนึงครับพี่พี่ได้
โทษทีครับ
เพราะว่าจะสวยต้อง แล้วพี่จะใช้โหมดกลางคืน
นี่ตอนนี้ก็อยู่ในถ้ำเหมืองแร่นะครับ เดี๋ยวจะ ล็อกแค่นี้แล้วนะครับ
ระวังหัวนะครับ กดปิดไฟแป๊บนึงปิดไฟแป๊บนึงถ่ายรูปอยู่
ถ่ายแล้ว
ปิดไฟแป๊บนึงถ่ายรูปอยู่เอาไฟลงมา
เดี๋ยวถ่ายให้เอง ช่วยกัน
พี่ก็ไปถ่าย